สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ โครงงานเครื่องอัดฟางจากถังขนาด 30 ลิตรค่ะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้
ผมนายจิรวัฒน์หอมคนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคนึงหา คสาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาพรเมฆสูงค่ะ
สวัสดีค่ะ และดิฉัน
<laughs> ไม่เป็นไรเอาต่อเลยครับต่อเลยต่อเลย
และดิฉันนางสาวชนิชาเมืองจันทร์ค่ะ
ไงต่อครับ
ครับวันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอครับโครงงานเรื่องเครื่องอัดฟางจากถังเหล็กนะครับ เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
โอเค
นี่ครับนี่คือถังขนาด30 ลิตรนะครับผมคือเราก็แปลงมาเรียบร้อยนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการถ่ายทำนะครับผม อันนี้นะครับเป็นเหล็กที่เชื่อมนะครับ แล้วก็ใช้หมุดปักเพื่อ จะต่อกับคันโยกนะครับคันโยกอัดลงนะครับผม
อืม
ในส่วนของส่วนที่2นะครับเราก็จะเจาะ รูตามที่เราต้องการนะครับให้พอเหมาะกับถังนะครับ
อ่า
แล้ว ถามว่าเจาะเพื่ออะไรเจาะเพื่อนำฟางยัดเข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับ
โอเคครับต่อครับ
อันนี้นะครับเรา ใช้ หินเจียเจาะนะครับ คือเราปาดครึ่งมาอย่างนี้เลยนะครับ ปาดมาอย่างนี้เลย ปาดให้ครบสี่ด้านนะครับ ต้องครบสี่ด้านเพราะว่าเราจะใช้เชือกให้เป็นสี่เส้นนะครับ ผมก็คือ เจาะเพื่อนำเชือกเข้าไปนะครับเจาะเพื่อนำเชือก
เข้าไปทำอะไรเข้าไปรัดเหรอ
ใช่ครับผมเข้าไป
อ๋อเอาเข้าไปรัดฟาง
รัดฟางครับ
โอเค
อันนี้นะครับก็เป็นตัว ล็อกฝาถังนะครับ ผมแล้วก็ใช้หมุดเจาะอย่างนี้นะครับ
อืมฮึ
เพื่อนำล็อกฝาถังตอนเราอัดฟางนะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวมันจะทำให้ฝามันหลุดได้นะครับ ผม
ไม่เป็น
ต่อไปชิ้นต่อไป
นะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่2นะครับ ก็จะเป็นคันโยกนะครับ ก็เป็นคันโยกไว้ถ้าโยกฟางลงอย่างนี้นะครับ
โอเคโอ้สาธิตการโยกอืมอืม
ขออภัยนะครับตกราวครับตกราว นิดหน่อย นิดหน่อยครับ อันนี้จะเป็น ตัวกดนะครับ ตัวกดฟางก็คือเราจะกด ลงไปอย่างนี้นะครับ ผม
อืม
นี่นะครับ และอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ เราจะเป็น ฝาตัวอัดฟางนะครับ อัดลงไปอย่างนี้นะครับ คือ
ทำไมต้องมีเหล็กเสริมข้างตรงนั้นด้วย
ที่มีเหล็กเสริมก็เพื่อความแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าฝาเนี่ยมีขนาดที่บางมากนะครับ ผมเราต้อง เชื่อมเหล็ก เพื่อความทนทานและ แข็งแรงของเครื่องอัดฟางของเรานะครับ
อ๋อโอเคโอเค
ผม นี่นะครับ
ค่ะ
เราต้องใช้ปอฟางนะครับในการ วางข้างล่าง
อ่า พร้อมประกอบยังอ๋อยังไม่หมดใช่ไหม
อันนี้ฝาถังครับ
โอเค ทีนี้
ฝาถัง
ไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราใช้ถังกี่ใบหรือใบเดียว
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ถ้าถามว่าใช้กี่ใบก็คือ ใช้1ใบในการทำนะครับแต่ว่าที่ใช้2ใบเพราะว่าใบแรกนะครับที่เราทำนะมันพังครับผม
<laughs> ก็คือ
อันนั้นเป็นใบที่ทดลอง
ใบ อ๋อใบทดลองทดลอง
คือใบทดลองครับใบเก็บลูกครับนี้ครับ
อ้าวโอเคโอเค อ่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนเลยครับ
วิธีการทำค่ะ
วิธีการทำมาประกอบเครื่องนะฮะประกอบเครื่องอัดนะครับ โอเคครับ
วิธีการทำก็มีดังนี้ค่ะ ต้องเอาตัว คืออย่างวะ ตัวคันโยกค่ะ มาขันไข่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ค่ะโมเมน
นำมาขันใส่ครับ
เอามาขันไข่ค่ะ มันก็จะมีรูเพราะว่าเราทำมาแล้ว
โอ้แผนกขันเนี่ย
นี่ค่ะตัวขัน เกินไข่กว้างวาง
เดี๋ยวครับ น็อตผิดตัวนะครับมันยาวเกินไป
นี่เราจะ
การขันนี่ขันให้แน่นเลยไหมหรือขันให้ยังไง
ขันให้มันพอโยกได้ครับผม
อ๋อขันให้พอโยกได้หลวมๆนะฮะไม่ต้องแน่นมากถ้าแน่นมากดิมันจะทำให้
มันจะโยกไม่ออกครับมันจะฝืด
มันโยกไม่ได้นะฮะมันเป็นการล็อกเลย
ล็อกไว้ให้มันหลุดเฉยๆครับผม แล้วก็ขันประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ
โอเค ขันโยกเรียบร้อยครับต่อไปครับ
ตัวล็อก
ต่อไปตัวนะครับต
ตัวกด
ัวกดครับผม
จะ กดฝาเพื่อไปบีบใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับผม จับให้เขา นะครับแล้วก็ นำตัวนี้นะครับสุกปั๊บ
สุกปั๊บ
อืม
เดี๋ยว
สวมใส่ค่ะแล้วก็
สวมใส่เออ สุบปั๊บ
ผมใส่ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับนี่ไม่ยาก
อืม อ๋อเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ถ้าทำเป็นชิ้นส่วนมาแบบนี้แล้วผู้หญิงก็ทำได้ครับทุกเพศทุกวัย
อ๋อ
นะครับนอกจากเด็กอนุบาลนะครับผม
อืม <laughs>
อันนี้ฝาคันโยกนะครับมันก็จะใส่แบบนี้นะครับมันต้องเอา ลงทางก้น
อ๋อ
นะครับเพราะว่าเอาใส่จังสีมันไม่ได้ครับ
ใส่ไม่ได้
เพราะว่ามัน
มันขวางกันใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อืมโอเค
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอเค
นี่เราเอาใส่
จับไว้ให้มันเตียงไง
มันตรงแล้ว
ตรง
เธอก็แหย่ให้ถึงสิ
แหย่เข้าไปอ่ะดุน
ตอนนี้เริ่มออกภาษาอีสานแล้วนะฮะ <laughs> แหย่กันเข้าไปแล้วนะ
ขั้นตอนนี้ก็จะ นิดหน่อยนะครับ
ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ
ในการใช้
เพราะว่ามันหาดู มันเป็นไดซู
ของเราแบบนี่เอาฝาขึ้นนิดหน่อย
กูก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราเอาคืนโยกคืนด้วย
โอ้ รู้แล้วครับเพราะว่า
ต้องแง่นี่เข้าไปก่อน
คืออันนี้มันไม่ตรง
ลืมดูนะครับว่าน็อตมันไม่ดูมันไม่ตรงนะครับกันเลย
อืมมันมีน็อตอยู่ข้างในด้วย
ครับมันมีน็อตอยู่ข้างในเพราะว่ามันทำให้เป็นเกลียวครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็จะทำให้น็อตมันตรงก็ได้
ช่วยจับดูสิ
ขันน็อตลึกอันนี้ก็ไม่ต้อง แน่นมากนะครับ
พอดี
ก็คือไม่ให้มันแบบ
ครับ
แน่นถ้าแน่นมันจะเป็นการล็อกใช่ไหม
ค่ะ
มันจะหมุนไม่ได้
ใช่ครับเพราะว่ามันโยกได้
อ่าโอเค
วันนี้มัน
ตอนนี้ก็เดี๋ยว ก็ขันนิดนึงก็ได้ เพราะว่าเราใส่ตัวน็อตอยู่ตรงกลางแล้วครับขันให้มันบีบเข้าไปนิดนึงก็ได้
อือฮึ อุตส่าห์ตามหา กุญแจมาตั้งนานใช่ไหม
ค่ะ
ลืมไปนะครับขี่อ้อมหาอ้อมทวีปนะครับแต่ว่ากุญแจอยู่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองไม่ไหว
ที่
ต่อไปก็ไป
นะครับ ขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็ใส่
อ่าขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ถึงข้างหมด
ตกเข้าไปนิดหนึ่งนะครับต้องใช้แรงนิดหนึ่ง
อือฮึ
ตัดแค่
ตอนแรกว่าจะทำเป็น สี่เหลี่ยมนะครับแต่ว่า มันถือว่าเป็นการลอกเลียนแบบนะครับ
เลื่อนเลย
ก็เลย
ไม่เคยมีใครทำเป็นวงกลมนะครับ
ต่อไปก็
ตอนปั้นออกมาเป็นวงกลมไหม
ตัดเชือกฟาง
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวิธีการทำค่ะ ก็จะทำ
วิธีการทำ เชิญครับ
เอาฟางใส่
ตัดได้ไหมล่ะ
ใส่ให้ครบสี่ด้านนะคะ
เอาก็ตัดที่สินสองสิน
ฟางใส่ ฟางนี่ต้องยาวขนาดไหน
แบ่งเชือกให้เข้ากัน
เราก็ ค้าง
ถัง
ไหนจะตัดตรงไหน นี่ใช่ไหม เบิ้งสิเล่นกลให้เบิ้ง
มือ
ที่บอกกล่อง
เอาสั่นตัดอีกสินเพื่อน นี่มันดูตรงนี้
โอ้ค่ะ
จ๋า
อีกเสียงหนึ่งค่ะ
เอา
เข้าตรงกับ
เอาที่เทียนไม่ใช่หรอ
เส้นเดียวเส้นเดียวสองเส้น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครูเต้ยสายฮานะครับ
วิธีการตัดเชือก
วิธีการ
นี่คือวิธีการตัดเชือกนะ
ฟาง
เราไม่มีอุปกรณ์
ไอ้ตัดเชือกอื่นไม่ได้เชือกอื่นต้องไม่ขาด
นี่นะครับเราก็จะนะครับใช้ปอฟางนะครับ
สอด
สอดเข้าไปในตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ในช่องที่เราตัดไว้
อ๋อสอดไปอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
โอเค
สอดไปอย่างนี้นะครับ
อ๋อโอเคครับผม
แล้วเราก็สอดไขว้กันมาเลยนะครับ
อ๋อมีอยู่สี่ทิศใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อต้องสอดไขว้
ค่ะ
แบบกากบาทแบบนี้อ๋อโอเคโอ
ค่ะ
เพราะ
เค
ถ้าเราสอดตรงๆไปอย่างนี้มันจะทำให้ก้อนฟางเนี่ยมันอาจไม่แข็งแรงได้นะครับมันต้องไขว้กัน
อืมรัดไม่อยู่ว่าไง
ค่ะ
ครับเราไม่อยู่
อืมโอเค
ก็
อ๋อรัดเข้าไปแบบนี้นะฮะมันให้มันกากบาทไขว้กันแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ครับผมมันก็แล้วแต่คนจะทำ แต่ผม
ต่อไปทำอะไรครับ
ต่อไปก็จะเอาฟางยัดเข้าไปในถังค่ะ
โอเคเชิญครับ
ใส่ทีละนี้นะคะเพราะถังเราขนาดมันเล็กค่ะ ไม่ได้ ดูเลยค่ะแล้วก็เราจะกดให้มันแน่นค่ะ
อ๋อ
ต้องใช้มือช่วยนิดหนึ่งครับ
อ๋ออันนี้ก็คือเราไม่ได้ใส่แบบรวดเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่อยๆทยอยใส่
แล้วก็อัดไปที เรื่อยๆก็จะอัดไปด้วยค่ะ
อ๋อแสดงว่าเราใช้แรงเด็กแรงผู้แรงไม่จำเป็นต้องแรงเยอะก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องแรงไม่จำเป็นต้องแรงเยอะครับผมเพราะว่าเราทำคันโยกยาวอยู่
ใช่ค่ะ
อ่ะหันหน้ามาหน่อย หนึ่ง หนึ่งสองสามเดี๋ยวบังกันโอเค
มือออกนะคะ
อ๋อโอเคโอ้เข้าท่าไป
แล้วก็จะใส่
ใส่จนกว่าจะเต็มถัง
ใส่จนกว่าจะแน่น
อืม
แค่นั้นแหละ โอ้โหกดนะ กดโอ้หมดเลย
มันจะได้เห็นไหม
อ่ะกดเลย
โอ้แสดงว่ามันอัดฟางได้เยอะดีๆอยู่แล้วเนี่ย
มันก็
ค่ะ
เยอะนะครับ
จากก้อนใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะประสานกัน เดี๋ยวมันจะหนีบมือ
<laughs> กำลังอัดอยู่เออเออเออดิ
มัน
เฮ้ยมือเราหายไปไหนดิ
ก็ทำกระเทียมอย่างนั้นมันอย่างไร
มือเด้อ
เออ เดี๋ยว
มือเราอยู่ในถัง
ใส่แค่นี้ก็น่าจะพอมั้ง
พอปะ
มันแน่นมือไป
ไหนวะเอาอีกเอาอีกเอาอีกใส่อีก
ใส่อีกก็ได้ไหม ใส่ได้อีกนะครับ
ใส่ได้อีกเรื่อยๆค่ะ
ถึงก้อนที่น้อยก็ พริกเล็กพริกขี้หนูได้เนี่ย
ระวังไอ้ตรงปากมันคมไหมลูก
คมครับแค่ว่าจริงๆแล้วมันควรใช้ถุงมือครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าเราไม่ได้ มันเป็นถังคม
อ่าแสดงว่าเราต้องระมัดระวังในการใช้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไหนว่า
อย่างนั้นไป
อีกปะ ได้ปะ
เพราะว่าขั้นอัด เกินไปมันกะทิถังกะทิบูมออกนะครับ
อือฮึ
ยังไม่แล้ว
มันจะบุกตรง
แล้วต่อไปมา
เลือก
อุ้ยนี่ไง
นี่ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใช้ปลาฟางสอดขึ้นมาในรูนี้ครับสอดขึ้นมา
อ่า
สอบให้ครบด้านเลยนะคะ
มันก็จะขั้นตอนนี้มันก็จะมัดยากหน่อยนะครับเพราะว่าถังมันแคบ
แล้วก็เห็นหู โดนเห็นเสื้อเขาบอก
โดนอัน
อ๋อต้องสอดไขว้กันหรือเปล่า
ใช่ครับมัด
ค่ะ
คือ เรามัดใส่กันนะครับอันนี้เส้นมาทางนี้ปะ
ใช่
อ๋อมัดข้างในเลย
ค่ะ
ใช่
อ๋อมัดข้างในเลยโอเค
แล้วเส้นของมัน
จริงๆนะ ผม นั่นแหละ อันนี้
ดึงหรือยัง
เราก็จะมัด
ดึงไปก้อนนั้นก่อน
เดี๋ยวมัดอันนี้ก่อน นะครับเรามัดเชือกลงไป กดลงไปมัดให้แน่นเลยนะครับ กดไว้ นี่ครับ แล้วจากนั้นก็มัดอีกมุมหนึ่ง
ครับ
โอ้ยยาผมไป
ฮัลโหล
นี่ครับ กลางบอก
บอกนี่ต้องมาดิ
ฮัลโหล
กลาง
บอกว่าให้ดึงไปดึงมาเสือมันก็ดึงได้เสียทั้งเสียย้อนอยู่
อ๋อ
เออเนี่ยนอกเนี่ยนอก เนี่ยเนาะ
นี่นะครับพอเชือกมันก็จะอุยุยังไง
หลังจากที่เรามัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ
แล้วก็จะมาเปิด
เอาฟางที่เราอัดก้อนออกมา
โอ้มันแน่นเติบนะครับ
เราต้องเอาอะไรมาเคาะเคาะออกนะคะ
เดี๋ยวฟังนี้
อันนี้ยังไม่เปิดนะคะ
จับไป
นี่ค่ะ
โอ้เปิดฝาเรียบร้อย
อันนี้นะครับพอเปิดฝาแล้วเดี๋ยวจะเข้าดึงเราก็จะใช้อัน คันโยกนะครับดันออก
อ๋อคันโยกดันช่วย
เสียกขาด
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง ดึงเสียบมาหน่อย
อ๋อต้องเช็คเชือกด้วย
เดี๋ยวเพราะว่าอันนี้มันคมเดี๋ยวจะทำให้ปอฟางขาด
ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
เราก็จะได้ก้อนฟางประมาณนี้นะครับ
โอ้ไหนจับยกดูสิ ว้าวจากก้อนใหญ่ๆเหลืออยู่เท่านี้
ใช่ครับ
โอเคโอเคโอเคเยี่ยมเลยครับผม
ค่ะ และผลสรุปการทดลองโครงงานเรื่อง ถังอัดฟางขนาด 30 ลิตรนะคะ ผลปรากฏว่าฟางที่มีขนาดใหญ่สามารถอัดได้ให้มาเป็นขนาดเล็กได้ค่ะ และ ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บได้ง่ายขึ้นค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ